ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับว่าในภาพรวมนั้นมีอะไร
นะครับก็วันนี้ ถือเป็นอีกวาระหนึ่งนะครับที่ เนื่องจากเป็นสินค้าที่สามารถส่งแล้วมันไม่เสียได้นะครับ
ครั้งนี้ตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำเรียนแล้วว่าเรากำหนดจัดขึ้นระหว่างสู่ที่บริเวณศาลากลางนะครับ ซึ่งตรงนั้นจะมีอัฒจันทร์แล้วก็จะเรียนผลไม้ไปผสมกันแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อีกส่วนหนึ่งปีนี้เราเพิ่มเรื่องของ
แปลงเนี้ย ที่ผมจะล็อกไว้โรงงานผลผลิตผมก็ต้องลดลงเพราะผมตัดมา
ทิ้งปลูกขว้างเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าผมต้องไปดูในโรงละครหรือเป็นห้องแอร์นะครับเพราะว่าการออกมาแต่ละครั้งเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับการแสดงโจหลุยนะครับนอกจากนั้นก็มีลิเกพื้น
รักสวยมาก
เอาละใส่โจใช่ไหม
ใครถือลูกไหนชาวสวนก็ให้ลูกนั้นไปเลยนะครับ จริงครับ
ชอบกล้องไหนมองกล้องนั้นเลยครับ
ตอนนี้ทุกคนไม่กล้าคุยแล้วกลัวเสียงเข้ากล้อง ขอต้อนรับทุกท่านครับ ครับประธานในพิธีวันนี้คือท่านผู้ว่าการจังหวัดชัยนาทครับ ท่านผู้บริหารท่านใดที่ ยังไม่ได้ ขนมนะครับตอนนี้เรามี เสนนะครับ ท่านผู้อำนวยการกองตลาดภาคกลาง